โอเคค่ะสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆทีมถัดไปกันเลยดีกว่านะคะนั่นก็คือจากทีมโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ค่ะ น่ารักมากค่ะ ค่ะ น้องๆจากทีมโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์นะคะเรียนเชิญค่ะเข้าสู่ station ของน้องได้เลยนะคะโดยจะมีอาจารย์เป็นผู้ ได้ถ่ายทอดข้อมูลนะคะพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีมโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์นะคะ ในประเทศไทยนะคะ พบว่าคนพิการเนี่ยอันดับที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนพิการทางด้านการได้ยินนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะมี ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านการเขียนเนี่ยนะคะ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนเนี่ยน้อยกว่าคนปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็การสะกดนิ้วมือนะคะ เป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้นะคะ สามารถอ่านเขียนได้ ดียิ่งขึ้นค่ะ เครื่องสะกดนิ้วมือนี้นะคะ จะช่วยให้อย่างไรนั่นแหละคะ จะช่วยให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าสะกดนิ้วมือของเราเนี่ยถูกหรือผิดนะคะ แล้วก็ช่วยให้การอ่านการเขียนของเราได้ดีขึ้นค่ะ โดยของเรานะคะจะมีสัญลักษณ์ในการ สั่งการทำงานของเครื่องค่ะ แล้วก็เป็นตู้ คีออสนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ มีความสนใจในการเข้ามาใช้เครื่องนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะในการเข้าไปในเข้าไปในโปรแกรมในครั้งแรกโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ค่ะแล้วเราจะมีนกฮูกนะคะในการอธิบายขั้นตอนแล้วก็บอกว่าที่เราทำไปเนี่ยถูกหรือผิดค่ะ ในส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็น แยกคำสั่งค่ะว่าจะเข้าไปฝึกสะกดนิ้วมือ หรือ จะเข้าไป ทำแบบทดสอบหรือเล่นเกมค่ะ ในด้านนี้นะคะในส่วนของเกมนะคะ เราจะมีเกมทั้งหมดสองอย่างนะคะ คือการสุ่มคำในการสะกด A A S L A ถึง Z แล้วก็สะกดสะกดนิ้วมือหนึ่งถึงสิบค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะในการ ทดสอบนะคะ แบบทดสอบก่อนก่อนและหลังเรียนนะคะ แล้วก็เกมนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการเรียนรู้นะคะ ในการฝึกโดยที่เราจะมีรูปภาพแล้วก็มีสัญลักษณ์ มาบอกให้รู้ว่าถูกหรือผิดค่ะ ค่ะนี้ก็จะเป็นส่วนของการประเมินนะคะว่าเป็นส่วนของการทดสอบว่าเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่สองนะคะโดยทั้งทดสอบความแม่นยำทดสอบหลังฝึกแล้วก็ความพึงพอใจนะคะ ทั้งหมดนะคะเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าในสถานที่การให้บริการนะคะเราจะให้บริการในส่วนของโรงเรียนสอนคนหูหนวกทั้ง ยี่สิบเอ็ด โรงนะคะแล้วก็ กลุ่มผู้ให้บริการจะเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินค่ะประมาณ สองแสน คนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสนับสนุนเราจะขอสนับสนุนจากรัฐบาลแล้วก็กองทุนต่างๆแล้วก็มูลนิธิต่างๆค่ะ หนึ่งปีแรกค่ะ ส่วน รายได้ที่เราคิดว่าจะได้นะคะก็คือจากโรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โรงนะคะแล้วก็จากบริษัทและมูลนิธิต่างๆนะคะในการสนับสนุนนะคะ ในการประชาสัมพันธ์นะคะเราจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook TikTok เว็บไซต์แล้วก็อีเมลแล้วก็ โรงเรียนในเครือข่ายทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โรงค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นผู้ที่เรา ให้ประชาชนไปได้ใช้บริการนะคะในด้านบนนะคะ คือก่อนหน้านี้เราได้ใช้โปรแกรมนี้ในการฝึกการสะกดนิ้วมือนะคะแล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันในการสะกดนิ้วมือ เอ เอส แอล นะคะเราได้รางวัลที่หนึ่งในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานค่ะ ต่อไปนะคะเราคิดว่าเราจะเพิ่มความยากง่ายของเกมนะคะแล้วก็ จะทำให้เป็นแอปพลิเคชันนะคะแล้วสุดท้ายก็จะเป็นการทำคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะเด็กๆหูหนวกนะคะเรียนได้ช้ากว่าเด็กปกติก็จริงค่ะ แต่เทคโนโลยีนะคะสามารถช่วยให้เด็กๆหูหนวกนะคะเรียนรู้ได้เท่ากับเด็กปกติได้ค่ะ Finger Spelling for Better Life ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ก่อนอื่นขอชื่นชม นะครับว่า พยายาม ช่วยสังคมกับคนที่กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้ดีขึ้นได้เพื่อเปลี่ยนจากภาระมาเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและสังคม ทีนี้ในจุดหนึ่งที่อยากขอเสนอคือ จริงๆมันคงไม่ใช่เป็นการขายของ แต่เป็นการที่น่าที่จะเป็นการระดม จากสังคม เพื่อ ให้คนที่มีความต้องการ มากกว่าที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสนอว่าควรจะทำลักษณะที่เป็นการระดมทุนในรูปแบบต่างๆ เช่นการทำ crowdfunding นะก็คืออาจจะเป็นการระดมทุนทางออนไลน์ หรืออาจจะ approach ไปยังหน่วยงานหรือว่าองค์กรมูลนิธิต่างๆที่จะทำนะครับ มากกว่าที่จะเป็นการขายผลิตภัณฑ์นะครับ หรืออาจจะ มีแผนหรือ roadmap ที่จะพัฒนาต่อยอดไป ทำเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ในเรื่องของ Machine Learning ที่จะเอาไปทำต่อเช่น แทนที่ว่าเราจะไปแค่ train ไปฝึกอบรมคนที่ ที่เขาต้องการเรียนภาษามือเนี่ยนะครับก็เอาไปแปล ในทีวีเป็นต้นนะฮะให้มี สื่อสารกลับมายังคนที่ต้องการ เข้าใจหรือเห็นแล้วเขาดูหนังดูข่าวแล้วเข้าใจ อันนั้นก็อาจจะเป็นอนาคตที่อาจจะต่อยอดได้นะครับ ไม่อยากให้น้องหยุดแค่นี้ แต่อยากที่จะลองเปลี่ยนมุมมองว่าเราสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อเพื่อฝึกอบรม รุ่นหลานรุ่นน้องของเราเพื่อให้ดีขึ้นเร็วขึ้น และสามารถต่อยอดได้ดีขึ้นนะครับอาจจะไประดมทุนอย่างที่พี่แนะนำไม่อยากให้คิดว่าเป็นการขายผลิตภัณฑ์ แต่ว่าอยากให้น้องต่อยอดเพิ่มเข้าไปอีกโดยผนวกเทคโนโลยีสมัยใหม่น้องต้องเรียนรู้ภาษาสมัยใหม่ แล้วลองกลับไปใช้ดูเช่นถ้าเกิดเรามีหนังเรื่องนึงแล้วจะทำไงให้ภาษามือมันแปลอัตโนมัติกลับไปหรือว่าสร้างฟีเจอร์หนึ่งสำหรับการทำประชุมออนไลน์ แล้วคนที่มีข้อบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ อันนั้นก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายได้ในอนาคตทางโลกออนไลน์ได้ด้วย แต่ว่าให้กำลังใจแล้วก็อยากจะสนับสนุนด้วยความจริงใจครับ